สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ undecember นะครับ เห็นไหมครับ แพ็คสำหรับผู้เริ่มต้นรับสิครับ จัดไปครับ คลังไม่เติม เราจัดแพ็คเริ่มต้นซะเลย เปิดใช้นะครับได้นี่ตัวอาวุธตัวเสื้อ ตัวหัวแล้วก็กล่อง rune magic ส่วนผสม แล้วก็กระเป๋าบวก5ไวโก้กระเป๋าบวกใช้ไปจาก150เป็น175สุดยอดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูความงามที่เราอยากมีนั้นมันจะเป็นชุดไหน โอ้ชุดใหม่เหรอไม่สนหรอก ผมว่าไม่สนชุดใหม่ครับ ผมมองชุดนี้ไว้ ผมลังเลชุดนี้กับเว้ย เอาดี น้อยใจนะเนี่ย โอ้นี่ไง โอ้แม่สาวน้อย โอ้โหแสงวิบวับอยู่แล้ว ส่วนอาวุธก็ไม่ต้องสืบ นี่จึงแน่นอน หัวเหรอ อุ๊ย <laughs> เน้นตลกไหม หมาก็น่าอุ้ยน่ารักเลยหมา ถ้าผมใส่หมาไปนี่คือน่ารักอุ๊ย ทำไมหมวกมันปั่นจังวะ โอ้ยหมวกนี้เหมาะสมนะครับ เยโด อันนี้ก็ได้ เราจะเท่หรือเราจะน่ารักหรือเราจะปั่นดีวะ อุ๊ย อันนี้ก็ได้อะแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ เนี่ย มันดูแบบ เดี๋ยวลองดูกว้าง โอ้โห มันดูแบบ ก็เท่นะ แต่ผมว่านะ น่ารักดีกว่า สวยๆ เนี่ย เซตเนี้ย จัดไป ซื้อ ติดตั้งชุดก่อนหนึ่ง ซื้อ ติดตั้งหมวกก่อนหนึ่ง ซื้อ ตั้งอาวุธหลักก่อนหนึ่ง ว้าว สวยจัด โอ้โหโคตรเท่ มันจะเท่อะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเราไป วิ่งยิงใน map กันดีกว่า โอ้ยมันต่อไปมัน map บอสแล้วว่า ว้าต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เราจะไปวิ่งยิงใน map กันใส่ส้นสูงเลย <laughs> ส้นสูงวิ่งยิงใน map โอ้โห ตัวในที่สุดตัวผมมีสีแล้ว ตัวผมก็มีสีสักที โอเค เดี๋ยวรับรางวัลก่อน วันนี้ไม่ได้เข้ามาหลายวัน ไป วิ่ง เดี๋ยวไปวิ่งยิงใน map ให้ดูกันนะครับ ทุกคน quest มันยังจบในนี้ ผมไม่ไปแค่ว้าไปวิ่งยิงใน map ให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับการ เติมรอบนี้ส่วนใครที่อยากเติมก็ Richmanshop ไปทำงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตร Razer Gold เพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
คลิปผมมาทำงาน อ่ะเท่จัดโอ้โหมีแสงมีธนูมีแสงธนูมีแสงหลบดิหลบโอ้ค่าหลบมันทำให้ผมแบบว่ารอดตายได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้อาจจะวิ่งยิงให้จนอัพเวลแล้วกันนะ มันอีก 2% เองมาว้าโอจับวิ่งยิงใน map สุดเท่ใครอยากเติมก็อย่างที่บอกกันนะครับ Richmanshop นั่นเรียบร้อยอัพแต้ม Zodiac กันดีกว่าอัพเลือดยัดดีกว่าช่วงหลังแบบว่าอาจจะต้องใช้เลือดในการใช้ชีวิตนิดนึงนะฮะแล้วก็ มาอัพอันนี้โอเคกายภาพจัดไปเพิ่ม damage เพิ่มพลังชีวิตกันเข้าไปนะครับเพื่อความโหดเหี้ยม แล้วก็คลิปนี้มาเติมมาให้ดูนะกันนะว่าผมเลือกชุดสุดเท่ของ ลูกสาวผมนั่นเองครับเรียกว่าเป็นลูกสาวแล้วโคตรเท่เลยทั้งธนูทั้งอะไรโอเคเลเวล40แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวขอเปิดกล่อง Go Up Show แล้วกันกล่องที่เขาจะเปิดได้ทุกๆกี่เลเวลนี่แหละนี่ได้50เลเวลทุกๆหลัก10มะเฮ้อันนี้ได้กล่องสุ่มรุนแรงเหรอใช่ไหม ว้าวัตถุดิบอันนี้เดี๋ยวค่อยเลือกกันอีกที50อีกทีแล้วก็ไปจบที่น่าจะกล่องที่80นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเลือกกันอีกที อันนี้เหมือนกันค่อยเลือกกันอีกทีนะครับแล้วนี่อะไรอ่ะกล้องส่องทางไกลขนาดเท่าฝ่ามือใช้เป็นของโบราณใช้โอเคจบแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ